เอาทำไมมันวิ่งไม่ได้วะเนี่ย อ่ะ เปิดมาไม่วิ่งไม่ได้เฉยอืมอ้าว ตีมันยังไม่ลุกตีดูมึง ไอ้นี่มันเลือดท่วมตัวเลยนะดูมัน อืม อ่าครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ไม่ขอเปิดรายการนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเป็นไม่สบาย ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานเอาล่ะมา กินยาละ เอ่อ โอเค เฮ้ยสวัสดีครับวันนี้ลุงเอาไม่ใส่กางเกงในซะด้วยไม่เห็นดาก <laughs> นี่เดี๋ยวมึงเล่นมุกหาอะไรกูเนี่ย โอเคด้านหลังไม่มานะอ๋อ เออ เอามาแล้ว มาบึก เก็บไปได้กระสุนเต็ม อ๋อ สวัสดีครับนี่นะมึงตีตูด กูตีหัว ตีหัวด้วย อืม ไอ้แม่เบสบอลแม่ง แม่งมาพอกันเลย อืมเอาตีกระตุกแตกเฉยเอา เอากู เอาโดดออกไม่ได้อ่ะ อืมเอากูออกทางนี้ก็ได้อืม กูตี ทำลายข้าวของเล่น มีของเหรอโอเค ผมไม่ใช่ทางนู้นหรอกมั้งไป ไอ้ป้าหน้าไม่หมอง อีลุงหน้าไม่หมองอุ๊ยนี่เดี๋ยวมึง มามา มาเลยเนี่ยมือมึงต้องการ ในมือมึงต้องการจะแดกกูให้ได้อ้าวตายแล้ว ผมมีของด้วยโอเค ทางไหนวะโอเคทางนี้ละมั้งเอา โอ้มีกระสุนด้วยอ้าว เต็มอีก ผมว่าไม่ต้องได้ใช้แน่นอนอะ สักวันหนึ่ง ทำไมมันไม่มีอะไรอยู่เลยมั้งไงวะเนี่ย โอเคเก็บของอะไรไว้อยู่เปล่าเอาไม่มีด้วย ตีเดี๋ยวมึง เออ ไม่อยากขอพูดอะไรให้มากครับเออ อุ้ย เฮ้ย วิ่งฝ่าไปดีกว่า เราไม่น่าจะต้องสู้ครับ เฮ้ย มีกระสุนด้วย เฮ้ย ใช้ซะหน่อยดีกว่า ในเมื่อมีกระสุน มา บื้อ โอ้โห หัวแตก หัวแตก มีปะนี่ เอามีอีก สองตัว สอง อี เอ อือ อ๋อ ต้องยิงให้โดนแบบว่า อย่ายิงพวกซอมบี้ แต่เวลาจะยิงให้มันหัวแตกนะ คือต้องยิงห่างๆนิดนึงครับ แต่ยิงใกล้ๆ ถ้ายิงใกล้ๆก็หัวแตกได้นะ แต่ว่า อาจจะไม่หัวแตกนะ ส่วนใหญ่อะ ต้องยิงห่างๆนิดนึง มั้ง เสียงขึ้นจมูก เพราะว่าคัดจมูกอะ โอเค อุ้ย ไอ้สัตว์ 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 วะ เอา ล้ม ล้มเลยครับ เอ้ย เอาเฮ้ย เสียงใคร เสียงใครไม่รู้ ไปเร็ว อย่าสู้กับมันดีกว่า เอา หวัดดีครับ มีขวานไหม เอาไม่มีอีกด้วย เอา เพนจ้า เพนโลดครับ ไม่อยู่ มีอะไรอยู่นี้เปล่า อ้าว ขวานว่ะ โอ้โห มาครับ ครูพร้อมจำหัวมึงแล้ว โอเค ฮัลโหล เฮ้ย มาแล้ว ดูซิมันจะตายน็อกเดียวไหมครับ อื้อ อุ้ย โอ้โห โอ้โห แตก โอ้โห แตกเลย โอเค สวัสดีครับ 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 ไอ้ปลา อื้อ กูสับ โอ้โห ไม่ ขวานโคตรแรง นี่ขนาดสับธรรมดานะครับเนี่ย ถ้าขวดอย่างนี้มันจะเป็น โอ้โห เอาขวดล็อกเดียวมันประตูพังเลย นะ เอื้อ โอ้โห ตายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ง้างโคตรนานกูว่า จับอย่างนี้ดีกว่า โอเค หมดแล้วนะ เอาไป โอเค ไม่มีอีกแล้ว โอเคนะ ผมว่าภารกิจเราต้องมาหาหมอ มาหาหมอที่อยู่บนนี้ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง
The doctor had come for supplies a few days ago. The men he was with were murdered by those living dead. Once the killing started, he locked himself in this room.
เอา เปิดไม่ ได้
It kept him safe, but now he couldn't get out. The doctor said that if I went to the basement, I could open the door by flicking an electrical switch down there. First, I needed his pass card to get into the basement. He buzzed me into the offices so I could fetch it.
โอเค เขาจะไปเอาอะไรครับ Help the doctor escape from the secure secure room. Find security pass card.
โอเคเราต้องหาคีย์การ์ดมั้งเนี่ย มาเลยอือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอื้อหือ โอ้กรามหายไปแล้วมึง มึงไม่ต้องกินโอ้โห โดนเฉย เดี๋ยวขอหายาก่อน ยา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  เอ้ยไม่ใช่ อือ ไหนวะ อ่าได้ยามาขวดหนึ่ง <coughs> เอากูเก็บอะไรมาวะเนี่ย สงสัยเป็นระเบิดมั้ง ใช่ไหม เฮ้ยโอ้โห สวัสดีครับหมอกูฟาดมันหัวแตก อ่าอีกยาอีกขวดหนึ่งโอเค อันนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี โทษครับ อ่ะ นี่ไงคีย์การ์ดโทษครับเมื่อกี้ตดนะ ตดไม่ได้อะจริงไง มั้ง คือมันปวดตดจริงๆครับต้องขออภัยด้วย โอเค อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวฟันผิดข้างนี่เดบึงอ้าว เอาโดการเถอะอ้าวมันจะตาย ปวดหัวเลยกู ตอนนี้ secure หมอครับ อ๋อ ให้แกดูทางกล้องวงจรปิด โอเคเรียบร้อย เข้าตรงนี้ใช่ไหม จริงเดิม แล้วก็ลงข้างล่าง เดี๋ยวนะ ระเบิดมันเป็นอย่างนี้เลยป่ะนี่ ระเบิดบ้านพ่อมึงรูปร่างอย่างนี้เนี่ยนะเอากูงงแล้ว <sighs> โอเค ห้องดองศพมั้งเนี่ย โอเค เข้ามาในห้องดองศพแล้ว เฮ้ย เปิดดิเว้ย อ๋อ หวัดดีจ้าเออ โหล อืม กูฟันศพรอบหนึ่งทีมึง หนึ่งที หนึ่งที โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย สงสัยซอมบี้บางคนโดนห่อไว้ตอนมันยังเพิ่งตายมั้ง อื้ออ่าฟันไม่โดน อื้ออ่า อ่า ทำไมเสียงมันหลอนๆยังไงด้วยนะ อ๋อ ยังไม่ตาย โอเคตายแล้วเอ้ย กล็อกว่ะอ๋อ <coughs> อ่ะ ของดีเก็บไว้ก่อน จะว่าไปผมน่าจะใช้ปืนนี้บ้างนะ ผมมีกระสุนสองตลับ อีกสี่นัดอีกบาเอายิงกลางเอาหาย อ๋อ อืออ๋อ อ๋อชักดิ้นชักงอครับจังหวะนี้ เอา เอายิงพลาดเฉยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะสองขอให้มันมา แม่งชักดิ้นชักงอด้วยครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ย อือ เฮ้ยโอเค จัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้ยอือหือยิงไม่ทันอือเดี๋ยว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 นี่ เฮ้ย มีอีกไหม อ๋อมีอีกเว้ย ยิงจากระยะไกล sniper โอ้โหหัวแตกเต็มเต็ม อู้หูไม่มาไม่พลาดด้วยครับจังหวะนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเก็บก่อน ไม่อยากใช้ครับเปลืองกระสุนเอาก่อน เก็บไว้แป๊บหนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมตึกอยู่ดีๆจะถล่มเหรอ ใจเย็นๆจ้า เดี๋ยวนะมีกระสุนไหมจ้าอื้อ ไม่มีอ่ะ อย่างน้อยมีกล็อกหน่อยก็ยังดีนะเฮ้ยขอกระสุนกล็อกด้วย เพิ่งได้มา อยากได้เพิ่ม อันนี้มีอะไรเปล่า สับประตูก่อนเออมันขวางทาง เดี๋ยวเราต้องช่วยหมอครับเราต้องพาหมอเขาออกไป จากที่นี่ โอ๊ย นี่นะมึง นี่ใช่ไหม Override switch โอเคเรียบร้อย Return to doctor เดี๋ยวออกทางนี้แล้วกันนะอุ้ย กำ ออกทางนี้ก็ได้ครับ อุ้ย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 โหมันไล่หลังมันเลยเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย อย่าอย่า กินก่อน เอากูเปิดให้มึงเลยนี่นะมึง ไม่อยู่แล้ว อื้อ โอเค เฮ้ย อะไรเนี่ย กระสุนก๊อก โอเค โอเค เย้ โอเค ไปเร็ว อ้าว เปิดไม่ได้ เดี๋ยว อ๋อ ติด เอ้ยเอ้ย อาการค้างมาเฉย อ้าว ปิดประตูไว้ครับ ขวางไว้ก่อน โอเค เอา เออ นั่นมันทางที่เรามานี่หว่าเมื่อกี้นี่ อ๋อ จริงด้วยมันเชื่อมกัน โอเค เฮ้ยเฮ้ย หมอครับ หมอ เฮ้ย หมอ หมอครับผมมาแล้ว หมอครับ
The whole hospital was burning down.
พระเจ้า
I needed to grab the doctor and get out of there.
โรงพยาบาลกำลังจะ ถูกเผา ฉันต้องพาด็อกเตอร์ไปจากที่นี่ดิ อ้าว ด็อกเตอร์ครับ ฮัลโหล เอาทำไมมือเลือดๆกันครับ อ้าว เฮ้ย เอาหมอครับ กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอครับ เดี๋ยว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  โอ้ไม่ถือขวานด้วย เดี๋ยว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  เฮ้ย โอ้ย ติด ติด โอ้ย ปืนอยู่ไหน อ้า โอ้ย อืออุ้ย โอ้โห เกือบไป โอ้ย จะตายแล้วครับเมื่อกี้นี้ โอ้ย ขวานมัน damage หนักมาก เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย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 
Explosions rocked the hospital. No time to think.
ตายแล้ว
I just had to save myself.
ฉันต้องรีบหา ทางจากที่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย